อืม เนี่ยด้านหลังติดน้ำนะฮะถ่ายรูปน้ำนี่ อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมชมจากเชียงรายขายที่ดินนะครับ ตอนนี้เราอยู่ อ่าป่าอ้อดอนชัยนะครับ ประตู ประตูล้อนะฮะ ตำบล อ่าป่าอ้อดอนชัยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายฮะ ตอนนี้เราอยู่หน้าเซเว่นนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูที่ดินหนึ่งงานกว่านะฮะเก้าแสนห้าหมื่นบาทฮะ ใกล้ๆกับ ตลาดประตูอ้อนะฮะ อันนี้ก็ถนน หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งฮะ อ่าเด่นห้าดงมะนะฮะตรงอันนั้นก็สิงห์ปาร์คอยู่ตรงนั้นฮะ เดี๋ยวเราจะกลับ นี่คือตลาดสดประตูอ้อนะฮะ อันนี้ถ้าตรงไปขวามือก็จะไปเชียงรายนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าซอยตรงข้ามตลาดประตูอ้อนะฮะ ไปดูที่ดิน อยู่ในงานเซต
เดินทางตะวันตกเฉียงเหนือไปยังถนนหมายเลขหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง เลี้ยวขวา
เดี๋ยวเราเลี้ยวตรงนี้นะตรงข้างตลาดประตูล้อนี่นะครับ ไปอีกสาม
ตะวันตกเฉียงใต้ไปตามถนน
หนึ่งจุดสามกิโลเมตรนะฮะ หรือสามนาทีนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปต ถนนหมายเลขหนึ่งสอง
อยู่ตรงบ้านประตูล้อนะฮะตำบลป่าอ้อดอนชัย
ต่อไปอีกแปดร้อยเมตร
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะแปลงนี้ใกล้กับสิงห์ปาร์คนะฮะ เนื้อที่หนึ่งงานห้าสิบหกตารางวานะครับขายอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น บาทนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับพื้นที่เป็นยังไงนะครับ ถนนเป็นถนนคอนกรีตอยู่ในชุมชนนะครับ ห่างจากถนนหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งนะเชียงรายเอเด่นห้าดงมาดะนะฮะ ประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้เรา เดินทางเข้ามาในถนนชุมชนในหมู่บ้านนะครับ แปลงนี้เขาออกได้สองทางนะฮะ ก็จะสู่บ้านป่าตึงหมู่สิบ
สองร้อยเมตรเลี้ยวขวา
อ่ะเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาอีกสองร้อยเมตรนะครับ เหมาะสำหรับสร้างบ้านนะครับอยู่ในชุมชนไฟฟ้าน้ำประปามีครบครัน
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
พอถึงสามแยกตรงนี้เราก็จะเลี้ยวขวาทันทีนะฮะ ไปไปเลย เสร็จแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งนะครับ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
ไป หนึ่งงานห้าสิบกว่าตารางวาเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับ
เลี้ยวซ้ายแล้ว
อ๋อนี่เองถึงแล้วครับผม
ซ้าย
ตรงนี้ฮะ หนึ่งงานห้าสิบหกตารางวานะครับ นี่ครับ เก้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ประมาณสิบกว่าเมตรครับหน้ากว้างนะครับ ประมาณ สิบสาม สิบสี่ เมตรนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ข้างในกันครับ พื้นที่ด้านในก็จะเป็นที่ถมแล้ว นิดหน่อยบางส่วนนะครับ ติดกับบ้าน บ้านเรือนของลูกค้านะครับ แปลงนี้ห่างจากถนนหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งเด่นห้าดงประดับหนึ่งจุดสามกิโลเมตรนะครับ อ่าด้านข้างก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่นะ อยู่ในชุมชนนะครับไฟฟ้าน้ำประปาครบครันนะฮะ อ่ะเราเดินพื้นที่กันนะครับ ตอนนี้เจ้าของกำลังทำเสารถไถมาปรับพื้นที่นะฮะ ต้องปรับพื้นที่นะครับผม ก็อยู่ในชุมชนนะครับ อยู่เขตตำบลป่าอ้อดอนชัยนะฮะ หน้ากว้างประมาณสิบสามเมตรนะครับ เก้าแสนห้าหมื่นบาทนะฮะ มันแบ่งขายจากแปลงใหญ่นี่ผม ถึงไหนถึงหลังมั้งเนาะ
ติดน้ำเลยเหรอ
อ๋อด้านหลังติดน้ำนะ
ติดน้ำเย็นขนาดไหน
เก้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับด้านหลังติดแม่น้ำแม่กรณ์นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราดูด้านหลังกัน ตอนนี้ก็คนสวนก็ปลูกเช่า ผักสวนครัวอยู่นะฮะ ด้านหลังติดน้ำนะ อืม เนี่ยด้านหลังติดน้ำนี่ฮะถ่ายรูปน้ำนี่ไง อันนี้ก็บ้านเรือนใกล้เคียงนะฮะ อืม อ่ะเดี๋ยวเราพื้นที่กันนะครับ เออนี่หล่อมเลี้ยงไก่ก็เนี่ย
ขึ้นมาไหน
ฮะ
ไกล เปิดเข้าอยู่แค่
เป็นยังเข้าได้ เลี้ยงไก่อยู่ลู ถึงแนวรั้วต้นต้นมะพร้าวนี่นะฮะ ด้านหลังติดน้ำนะครับ มีกอไผ่อยู่วังสูงนะครับแนวถึง แนวรั้วนี่เลยนะครับ บอมป๊อปสหาบกะ
ครับเรากำลังปรับเนี่ย
มันก้อนเป็นยังนี่
เป็นไอ้เป็นเจ๊ยครับแต่ว่ามันมันมีเก้าไม้อย่างกะอุกกะแล้วก็เป็นปลากล้วยอยู่หน้า
อืมเหมือนเหมือนแป้ง แป้งนี่มันแบ่งจากตัวนี้เหรอ
อ๋อ กะไอเป็นเป็นญาติกัน
แล้วเขาแบ่งกัน
เขาแบ่งกันครับ
อ๋อเราไปเลยขายตัวนี้เนาะ
ครับ
เก้าแสนห้าหมื่นบาทเนาะ
ครับ
อันนี้ต้นนี่นี่อ๋อต้นยังไม่ใหญ่
เหือดครับ
อืม
เหือดเหือด
ด้านหลังติดน้ำเนาะ
หลังติดน้ำครับ
แน่ถึงเสาเนี่ย
ฟอร์มงามเนี่ยตัวเนี้ย
อืม
เบ้าขายได้
อยู่บ้านของป่าตึงเนาะ
<laughs> มันปลาตึงครับ
ห่างจากหนุนหลวงประมาณกิโลป่ายน้อยเดียวไหมนี่
นี่ออกนี่บนสิงห์ปาร์คนะ
นี่นะ
เข้าสิงห์ปาร์คเนี่ยออกไปเนี่ยเดี๋ยวผมปาออกหน้าสิงห์ปาร์คเนี่ย
อืม อ่าอ่า
ไอ้สวนทองทองนั่นน่ะ
เดี๋ยวดูทางออกอีกทีหนึ่ง ทำไมแก้มซื้อไว้นี่บ้านหลังนี้
เอออันอันนี้
ฮะ
เป็น
เป็นบ้านนั่นกัน อ๋อแยกกัน
ครับ
อ่ะ ไป ติดลำเหมืองงามอยู่เนาะ
ครับ
รั่วนี่เพิ่งมาใส่ไว้หรอ
เป็นไซครับเป็นไซ แต่มันเป็นปลากล้วยอ่ะ
อืม
แล้วกล้วยบังหมดอ่ะ
หน้ากว้างสิบสามเมตรเนาะเดี๋ยวไปดู ทางออกอีกด้านหนึ่งนะฮะเมื่อกี้เรามาเข้าอีกด้านหนึ่งเนาะ ที่สวยใกล้ตัวเมืองเชียงรายนะครับไม่ไกลนะฮะประมาณสิบกว่ากิโลห่างจากเชียงรายนะฮะ ใกล้ๆแหล่งท่องเที่ยวมากมายฮะเช่นอ่าสิงห์ปาร์คกับ วัดร่องขุ่นนะครับ เก้าแสนห้าหมื่นบาทนะฮะไปต่อรองเจ้าของในตรงนั้นนะฮะ กำลังล้อมรั้วไว้อยู่ฮะ นี่ก็เขตชุมชนเลยนะครับ ใกล้ๆป่าตึงซอยสองนะฮะ มีมิเตอร์ไฟน้ำประปาครบครันครับ ชอบแปลงนี้ทักมานะฮะ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า นะฮะ ศูนย์ แปด แปด สอง เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด เชียงรายขายที่ดินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางออกทางนี้กันนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะเราไปดูทางออก อีกอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านนี้จะใกล้กว่านะฮะ อยู่บ้านป่าตึงหมู่สิบนะครับตำบลป่าอ้อดอนชัยนะครับ ก็ไม่ไกลจากถนนหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งเด่นห้าดงมะดะนะฮะ ใกล้ตลาดประตูล้อนะครับ ตลอดเส้นทางนี้เป็นถนนคอนกรีตทั้งหมดนะฮะ แถวนี้คนกันนักเนาะชุมชนเนาะ
นะครับ ปลาคือมันแน่นมันแน่นขนาด
อืมคนเยอะเหมือนกันนะฮะแถวนี้นะไม่ ไม่เท่าไหร่นะฮะ
ราคาที่
อืม
บ้าน
นี่ทางออกทางที่สองนะครับ
เป็นตัด
โบราณสถานฝายขอนเอ้ยมีโบราณสถานนี่ด้วยนี่ ไปได้สองเส้นทางเนาะ
เขาต้องนักอะไรเนาะ
อืม
ถ้ารถมันนักมาแบบนี้
ทางรถสวนก็ได้สบายเลยนะครับ อ๋อออกทางนี้เลยนะฮะ ออกตรงหน้าสิงห์ปาร์คพอดีเลยฮะเนี่ย เลี้ยวขวาเข้าตัวเมืองนะฮะเลี้ยวซ้ายก็จะไป อ่าดงมะดานะฮะเนี่ยออกจากต่อต่อเขานี่ อ่านี่ฮะออกจากสิงห์ โผล่ที่สิงห์ปาร์คเลยนะครับ